ครับสวัสดีครับวันนี้ต้อมจะมาชวนทำขนมจีนน้ำยาไก่นะครับเป็นน้ำยากะทินะครับผมง่ายๆนะครับมาซื้อวัตถุดิบกันครับ ก็จะซื้อเป็นเนื้อไก่ที่หั่นแล้วนะครับ แล้วก็ตีนไก่นะครับตีนไก่ใช้สองอย่างนะครับ ครับส่วนผสมสำคัญนะครับ จากนั้นมาถึงบ้านแล้วนะครับก็มาเตรียมกันเลยนะครับ ก็จะเป็นพริกแกงน้ำยาไก่นะครับผม ครับนี่ครับผสมกระชายมาด้วยนะครับยังไม่พอนะครับเดี๋ยวเราก็มีส่วนผสมอย่างอื่นอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บผงปรุงรสนะครับหัวกะทิและก็หางกะทินะครับที่คั้นแล้วนะครับผม ครับก็ที่มาเพิ่มเติมก็มีหอมหัวแดงกระเทียมนะครับแล้วก็พริกแห้งเม็ดเล็กนะครับผม แล้วก็ ครับใบมะกรูดข่าตะไคร้นะครับผม แล้วก็กระชายนะครับ อ่าแล้วก็ผัก ผักเคียงก็จะมีใบแมงลักนะครับ ใบแมงลัก ครับนี่ครับไก่นะครับล้างเรียบร้อยแล้วนะครับล้างด้วยเกลือนะครับหลายน้ำหน่อยนะครับ สามถึงสี่ น้ำนะครับ จนกว่าจะสะอาดดีนะครับขั้นตอนต่อไปทำยังไงคอยติดตามชมกันนะครับ นี่ครับเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับถ่ายให้ดูเลยนะครับครับต้มน้ำเดือดๆเลยนะครับแล้วก็ใส่ตีนไก่ลงไปนะครับ ครับเคี่ยวให้เปื่อยนุ่มนะครับผมใส่เกลือไปนิดนึงนะครับ ครับเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปทำอย่างอื่นต่อนะครับ ครับจากนั้นก็ฟองมันจะขึ้นมานะครับฟองขึ้นมาก็ช้อนทิ้งนะครับ อ่าสังเกตว่า เอ่อหนังของตีนไก่จะเริ่มนุ่มแล้วนะครับครับสีใสเลยนะครับ อ่าน้ำนี่เราไม่ต้องทิ้งนะครับเราไม่ต้องทิ้งนะครับเดี๋ยวสักครู่ทำอะไรต่อ เดี๋ยวมาบอกกันนะครับ ครับดูไปเรื่อยๆนะครับห้ามกะพริบตานะครับเป็นเมนู น้ำยาไก่กะทินะครับ ง่ายๆนะครับทำทานในบ้านได้นะครับอ่าจากนั้นก็ มาซอยทุกอย่างนะครับไม่ว่าหอมใหญ่กระเทียมนะครับ ตะไคร้กระชายนะครับแล้วก็พริกแห้งนะครับ ครับเตรียมพร้อมนะครับสำหรับการทำนะครับ เดี๋ยวทำยังไงต่อนะครับมาดูกันเลยนะครับ ครับน้ำเมื่อสักครู่นะครับที่เราต้มไก่นะครับต้มตีนไก่เมื่อสักครู่ไม่ต้องทิ้งนะครับ เอาเครื่องที่เราซอยนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ พริกแห้งหอมแดงกระเทียมนะครับลงไปต้มนะครับแล้วก็ตามด้วยเนื้อไก่นะครับ เอาไปต้มให้พอเปื่อยนะครับ พอสุกนะครับไม่ใช่พอเปื่อยนะครับพอสุกนะครับ ครับให้มีความนิ่มหน่อยนะครับ ครับจากนั้นก็ช้อนขึ้นนะครับ เอาตะแกรงช้อนขึ้นใส่ชามไว้นะครับทิ้งให้เย็นนะครับทิ้งให้เย็นก่อนนะครับ ใส่ชามแล้วก็ทิ้งให้เย็นนะครับน้ำไม่ต้องทิ้งนะครับน้ำต้มนี้เราไม่ต้องทิ้งนะครับใส่กระชอนไว้นะครับกองกองด้วยกระชอนไว้นะครับน้ำนี่นะครับ ครับ น้ำเราจะทำอะไรต่อนะครับ มาดูนะครับ น้ำที่ต้มนี้นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยเลยครับ การเตรียมนะครับ ใบมะกรูดด้วยนะครับ ใบมะกรูดเพิ่มความหอมนะครับ ถั่วงอกนะครับ เป็นผักเคียงนะครับ แล้วก็ใบแมงลักนะครับ หอมๆนะครับ ใครจะใส่ เอ่อ ซื้อผักอะไรมาก็ได้นะครับ เคียงกับขนมจีนนี้ก็จะอร่อยนะครับ นี่ครับ ทิ้งให้เย็นนะครับ ทิ้งให้เย็นนะครับ ที่เราต้มเมื่อสักครู่นะครับ ครับ นี่ครับ ตีนไก่นะครับ ก็มีความเปื่อยและนุ่มแล้วนะครับ ที่เราต้มเมื่อสักครู่นะครับ อ่า คอยดูต่อไปนะครับ เพื่อนๆครับ ก็บอกทุกรายละเอียดเลยนะครับ สำหรับพ่อครัวมือใหม่นะครับ แม่ครัวมือใหม่นะครับ นี่ครับ น้ำต้มเมื่อสักครู่ครับ เรากรองแล้วนะครับ กรองเอาเศษ เอ่อ ต่างๆทิ้งไปแล้วนะครับ ก็ใส่ถ้วยไว้นะครับ จากนั้นเราก็เอา เอ่อ ไก่ที่เราต้ม เครื่องที่เราต้มเมื่อสักครู่นะครับ ใส่ในโถปั่นนะครับ ใส่ในโถปั่นนะครับ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปเลยนะครับ พริกแกงใส่ลงไปในโถปั่นนะครับ และยังไงต่อนะครับ คอยติดตามนะครับ นี่คือน้ำที่เราต้มเมื่อสักครู่นะครับ ผมไม่ที่ไม่ทิ้งนะครับ เอามาใส่ในโถปั่นนะครับ แล้วก็ปั่นเลยนะครับ นี่เมื่อปั่นเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ ผมแล้วก็ตั้งหม้อเลยนะครับ หางกะทิตั้งในหม้อเสร็จ ก็เอาเครื่องที่เราปั่นสักครู่นี้ครับ ลงไปนะครับ ละลายในหางกะทินะครับ ละลายในหม้อเลยนะครับ นี่ครับ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ครับ น่าทานมากเลยนะครับ เพื่อนๆครับ ครับ จากนั้นก็ใส่ตีนไก่ลงไปเลยนะครับ ที่เราต้มไว้นะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ครับ ก็เปิดไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะครับ ครับ เคี่ยวตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับผม ครับ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะครับ น้ำตาลปี๊บไปนะครับ แล้วก็ซอสปรุงรสหน่อยนะครับผม ครับ ก็คนไปนะครับ คนให้มันเข้าเนื้อกันนะครับ อ่า จากนี้ก็ใส่กะทิต่อไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นหางกะทิส่วนหนึ่งนะครับ หางกะทิด้วยนะครับ คนไปเรื่อยๆ แล้วก็ชิมรสชาติไปด้วยนะครับ ชิมรสชาติตามที่เราพอใจนะครับ ที่เราชอบนะครับ รสชาติไหน อันนี้ก็จะออกเผ็ดนะครับ เค็มแล้วก็หวานนิดนึงนะครับ ตามสไตล์ต้อมนะครับผม เข้มข้นนะครับ จะสังเกตว่าเป็นน้ำยากะทิที่เข้มข้นนะครับ ครับ เมื่อราดกับขนมจีนนี่ก็เรียกว่าอร่อยอย่าบอกใครเลยนะครับ นี่ครับดูความเปื่อยนุ่มของไก่นะครับผมตีนไก่นะครับ ใครจะใส่ลูกชิ้นก็ได้นะครับแต่ผมไม่ได้ใส่นะครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับตักใส่ชามเลยนะครับอันนี้ก็จะไป แบ่งปันให้เพื่อนบ้านบ้างนะครับผม นี่ครับหนึ่งชุดนะครับให้เพื่อนบ้านนะครับก็คือชามนี้เลยนะครับ ครับน่าทานมากเลยนะครับแล้วก็มีถั่วงอกใบแมงลักและก็แตงกวานะครับ เคียงด้วยนะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านทำทานนะครับไม่ว่าจะเป็นวันหยุดนะครับหรือว่าวันไหนๆก็ได้นะครับที่ต้องการนะครับก็ชวนมาทำ เอ่อเมนูนี้นะครับ ต้อมก็แนะนำรายละเอียดแล้วนะครับ ในใต้ใต้คลิปก็จะมีรายละเอียดนะครับถ้า เอ่อไม่เข้าใจก็สอบถามคอมเมนต์มาได้นะครับขั้นตอนไหนนะครับผมครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับต้อม ชาแนล ห้าสามนะครับครับสวัสดีครับ